โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับยกล้อข้ามหมดนะครับผมวันนี้เราก็มาซื้อหลอดไฟของเจ้า650กันนะครับว่า ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูแต่ว่ารถยังไม่เสร็จสมบูรณ์คือยังไม่ได้ยังรถยังขี่ไม่ได้นะครับคนดู ก็เดี๋ยวรอประมาณสักพักหนึ่งไม่นานหรอกผมจะจัดการให้มันเสร็จแบบแฟลง fairing เอาให้ครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทวีกิจบุรีรัมย์ อยู่กับเจ้าสกูปปี้พัน นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าแต่คือเบอร์มันเป็นเบอร์เดียวกันนะทุกคน มันเป็นเบอร์เดียวกันตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้ว สุดยอดไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ 100% หรือเปล่านะเดี๋ยวเรา จะไปใส่ให้ดูกันแต่ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นสีอะไรแต่ซื้อหลอดสีฟ้ามาน่าจะเป็นสีฟ้าแต่อยากได้สีขาวนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ตอนที่เราเริ่มใส่ไฟกันดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ไฟตัวนี้กันนะ ก็การใส่ไฟก็ไม่ยาก เสียบเข้าไป ปึ๊บ แค่นี้ แค่นี้จริงๆเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันว่า จี๊ดอีเหี้ยติดล่ะ ดูดิไฟสูงมีไหม เฮ้ยไฟสูงมีนะ ติดนะทุกคนคือมันใส่ได้นะ ไฟสูงติด ไฟพาสติดนะครับ โอเค แต่ไฟมัน ร้อนมากเลย ร้อนอยู่ไฟร้อนนะครับ ก็นี่นะครับผมสภาพ fairing ก็ เป็นประมาณนี้เลย สภาพแฟริ่งอารมณ์อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย ครับตรงนี้ก็เป็นที่นอนนะแต่ไม่มีใครนอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กันเดี๋ยวผม ขออนุญาตหาที่ตั้งกล้อง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ต้องตั้งประมาณไหนวะ ต้องตั้งประมาณไหนเดี๋ยวเอาเบาะมาตั้งกล้องก่อนแล้วกัน โอเคเอาเบาะมาตั้งกล้อง ไม่รู้จะมองเห็นไหม ตั้งได้หรือเปล่าเนาะ โอ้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 ล่วงล่วงล่วง ยังไม่มีที่ตั้งกล้องไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูหลังผมไปก่อนนะเดี๋ยว ถอดไงวะทีนี้ มันอยู่ยังไงวะ ใช่เหรออย่างนี้จริงเหรอ ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ เดี๋ยว ตอนถอดออกมาทำไมกูไม่ดูวะเนี่ย ใส่อย่างนี้แหละ ถูกละ โอเคติดเหมือนเดิมนะคนดูติดเหมือนเดิม ประมาณนี้ โอเคครับผม หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ ตัวที่มันพังก็มีตัวนี้ที่เราดัดไว้แล้วนะครับแล้วก็มีแฟริ่งชิ้นนี้ชิ้นข้างหน้านี่นะครับ ที่เอาไว้มันอยู่ประมาณตรงนี้มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ นั่นแหละแล้วก็ ชิ้นนี้ปกติดีไม่เป็นไรนะครับผมก็เหมือนเรามารีวิวนะ มารีวิวแหละ นี่ก็ชิ้นนี้ แต่ผมน่าจะใช้ต่อนะชิ้นนี้ไม่น่าจะได้เบิกใหม่นะฮะชิ้นนี้น่าจะใช้ต่อเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากขนาดนั้น นะครับก็ชิ้นนี้น่าจะใช้ต่อแหละ แต่มันแตกแค่ตรงนี้ที่เดียวเนาะ นี่มันแตกแค่ตรงนี้ที่เดียว โฟกัสสิลูก ให้มันแตกแค่ตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ มีโคมไฟหน้าที่ผมซื้อตัวนั้นมาก็เพราะว่าไม่อยากจะซื้อหลอดเดิมศูนย์นะครับ ไม่อยากจะซื้อหลอดเดิมศูนย์นะครับก็ อันนี้ของเดิม โอ้มือไม่ถึงว่ะคนเดิมไม่เป็นไร เนี่ยของเดิมดูนะเห็นไหมของเดิมหลอดไฟเดิมเห็นไหมแง่งๆสามแง่ง ก็มีชิ้นนี้ที่พังตรงนี้ครับตรงนี้แตกนะครับ ตรงนี้แตกนะครับผมคนดูก็มีไฟเลี้ยวหลุดมั่งไฟเลี้ยวหลุดนะ ก็ไฟเลี้ยวผมไม่ซีเรียสนะครับผมเพราะไฟเลี้ยวซื้อมาถูกมากๆเลย ก็แต่ฝั่งนี้มันไม่เป็นอะไรมากนะครับก็แค่มันหักตรงแง่งข้างหน้านี่เองนิดเดียว ผมน่าจะไอชิ้นนี้น่าจะแปลงใส่ครับชิ้นนี้น่าจะแปลงใส่ ชิ้นนี้น่าจะแปลงใส่เอาเพราะว่ามันหักแค่ตรงนั้นแหละตรงหูยึดแล้วก็ เนี่ยสองชิ้นนี้ผมน่าจะแปลงใส่ทั้งคู่เลย เพราะว่าอีกอันนึงมันอยู่ตรงนี้ไงแง่งมันอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวผมเอากาวติดเอาอะไรติดเอาก็ได้ ก็ชิ้นนี้นะครับผมชิ้นนี้ก็เดี๋ยว อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ไฟหรี่ผมรู้สึกว่ามันถอดไม่ได้นะครับไฟหรี่รู้สึกว่ามันถอดไม่ได้นะถ้ามันถอดได้จะดีมากเลย ก็น็อตเน็ตก็อยู่ตรงนี้กองกันหมดนะครับผมก็มีแม็กที่ต้องเปลี่ยน มีแม็กหน้าต้องเปลี่ยน แล้วก็ยางครับยางใช้ไม่ได้แล้วยาง ก็มีหม้อน้ำก็ถอด oil cooler ก็เอาน้ำออกมาแล้วนะครับผม ก็ คือข้างหลังไม่ได้เป็นอะไรมากเลยนะครับรถเสียงเครื่องปกติดีแล้วก็ผมก็รื้อออกมาดูพวกเปท้ายนะครับผมว่ามัน เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็หาแหวนอีกตัวหนึ่งยังไม่เจอนะครับ <laughs> ไม่รู้มันไปไหน เหมือนกันนะครับแต่รถไม่เป็นไรมากครับผมรวมๆแล้วใช้ได้ปกติครับถังถึงก็ปกติครับ โช้คไม่รู้ว่าบิดหรือเปล่าใครที่รู้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันบิดหรือเปล่าตั้งแต่ชนมาแต่โช้คคือปกติมากครับผมเท่าที่ลองขับดูแล้ว ปกตินะครับ <coughs> แล้วก็จะมีเจ้าแมวมาป่วนเรา ก็ มีบางโคลนหน้านะผมที่แตกแบบใช้ไม่ได้เลย บางโคลนหน้าใช้ไม่ได้แตกสองครับ แตกสองสามที่นะ ก็เนี่ยชิ้นแต่ชิ้นเนี้ยข้างบนตรงหน้าไม้ตรงอะไรมันไม่ได้พังมากขนาดที่จะต้องเปลี่ยนนะ ตรงนี้ก็ อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะแฟริ่งมันใช้ไม่ได้ดูโหเย็ดมันแตก ข้างล่างข้างบนเลยอันนี้ก็แตกเหมือนกันฮะแตกหมดเลยจริง <coughs> นะครับผม ก็ มันก็ปกตินะชิ้นนี้ใส่ได้ปกติ ใส่ไงวะ ผมลองใส่เลยนะ ชิ้นนี้ ประกอบให้ดู ชิ้นนี้ก็ไม่ได้หักไม่งอไม่อะไรนะครับ ไม่ได้พังไม่ได้หักไม่ได้งอ อะไรโอเค ประมาณนี้ ว่านะข้างหน้าก็เป็นเหมือนเดิมปกตินะครับ ปกติทุกอย่าง นะครับผม โช้คไม่ติดแฮนด์ไม่เป็นไรแฮนด์ไม่งอ ก็ประมาณนี้ครับรถก็ไม่ได้พังอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็แค่ต้องเปลี่ยนล้อแม็กหน้าโคมไฟกับบังโคลนแค่นั้นครับชิ้นพวกใหญ่ๆพวกกรอบข้างข้างๆต้องเปลี่ยนแต่เสียดายสติกเกอร์ <laughs> ผมเสียดายสติกเกอร์ครับก็ มันมีไม่เยอะนะครับก็ชิ้นหลังก็ประมาณนี้รกๆอาจจะรกๆหน่อยกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงไม่นิดหรอกเยอะเลย นี่ผมหาแหวนไม่เจอ ไม่รู้ไปไหนสองตัว แหวนหายสองเลยนะครับ แหวนหายไปสองตัวนะไม่รู้หายไปไหนนะ เดี๋ยวเก็บห้องน่าจะเจอแหละอันนี้ก็อกไก่นะอกไก่เดิมมันแตกอยู่แล้วนะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่าอกไก่มันยังใช้ได้อยู่ เดิมของเดิมมามันแตกอยู่แล้วนะก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะเลย มีน้องแมวจอมซนที่มาช่วยเราทำงาน ก็สปูนหลังงอครับสปูนยกรถหลังตัวนี้งอไม่รู้ว่างอเพราะอะไรนะ ท่อเดิมกะจะเปลี่ยนท่ออยู่เหมือนกัน กะจะเปลี่ยนท่อแต่ถ้าเบิกแฟริ่งใหม่ก็จุกเจ็บๆเหมือนกันนะครับก็ไม่อยากจะเบิกใหม่เนาะก็ที่ไหนที่มันพอใช้ได้ก็ใช้ไปนะ ต่อไฟก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไฟก็จะอยู่ประมาณนี้แหละคนดู ก็โครงสำหรับโครงเดิมก็ไม่ ยังไงอ่ะมันไม่ได้แตกเยอะมันก็ไม่ได้พังเยอะก็ชิ้นนี้ก็เป็นไฟรี ของตัวนี้ เนี่ยที่ผมจะเบิกใหม่มันใช้ไม่ได้เลยนะมันหักแบบแตกแบบนี้เลย แตกเละเลยนะครับ ชนตูดเขาเต็มๆนะเสียดายสติ๊กเกอร์นะเสียดายโอชิเสียดายสายชิวนะ พี่โอมุสาติดให้นะเสียดายมากเลยต้องทิ้งนะ โอเคครับผมเป็นอุทาหรณ์นะครับผมคลิปนี้ก็ ขับรถปลอดภัยกันนะครับเดี๋ยว ผมอาจจะทำคลิป ประกอบรถให้ดูนะเพราะตอนนี้ผมก็จะเริ่มประกอบคืนแล้วนะ เพราะว่า บางชิ้นมันยังใช้ได้อยู่นะ บางชิ้นมันยังใช้ได้อยู่เนี่ยชิ้นเนี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่เห็นไหม ชิ้นนี้ก็ยังใช้ได้อยู่มันไม่ได้แตกเยอะขนาดนั้น อ่ะชิ้นนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ข้างๆอ่ะเห็นไหมเริ่มเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม มันก็มีไม่เยอะครับที่ต้องเปลี่ยน หูยึดน็อตให้น็อตแล้วก็เห็นไหมคือข้างๆมันไม่เป็นไรกับคนโดนนะ ตอนแรกน้องบอกให้ทำ naked นะ <laughs> น้องบอกให้ทำเป็น naked นะฮะ ก็อันนี้ก็รอดูต่อไปว่าผมจะทำเป็นอะไรนะ น็อตยึดไม่กี่ตัวเองนะ650นะถ้าแกะออก ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับผมก็ ซ้ายขวามันก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะ ชิ้นนี้ก็ใส่สบายๆชิวๆDIY ทำเองนะยกล้อคาหมดผมอาจจะถือกล้องคนเดียวหน่อยอาจจะแบบ ไม่นี่เท่าไหร่นะ แบบอาจจะแบบ ดูปวดหัวหน่อยก็ขอโทษด้วยนะ ก็อยู่ประมาณนี้ เอากิ๊บล็อกหายโอเค จริงๆมันก็ไม่เป็นอะไรเยอะหรอกคนดูก็นี่นะฮะ ที่จะต้องทำใหม่นะครับมีกิ๊บล็อกตรงนี้แป๊บนึงผมหาตัวล็อกอยู่ แป๊บนึงนะ ผมขอตั้งกล้องสักครู่นะ ตั้งกล้องสักครู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้เลย โอเคดิว ก็ อยู่ประมาณนี้นะคนดูก็มีนิดหน่อยครับที่ต้องทำนะ นิดหน่อยจริงๆก็เนี่ยมันก็เป็นกลับมาเป็นสภาพเดิมนะ เหลือแค่เปลี่ยนล้อกับไฟหน้าแค่นั้นเอง เพราะชิ้นนี้ผมก็นอนคิดหลายวันอยู่นะว่าจะเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าถ้าชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่เลยมันเบิกใหม่คือมันแพงมากๆนะครับชิ้นหน้าเนี่ยชิ้นนี้มันอยู่เกือบเท่าไหร่วะ ก็หลายพันอยู่เหมือนกัน <laughs> เลยยังไม่กล้าเปลี่ยนนะครับผมก็ ถอดแค่น็อตไม่กี่ตัวเองนะฮะ แต่หูยึดตรงนี้ไปแล้วนะฮะหูยึดแต่ไม่จำไม่ได้ว่าหู มันยึดกับอะไรนะครับ มันน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ เปล่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันถอดออกมา ว่าฝั่งนี้ฝั่ง นี้ฝั่งขวาใช่ไหม มันอยู่ประมาณ อันนี้มันจะอยู่ประมาณไหนวะ มันต้องคว่ำหน้าเว้ย นี่อยู่ฝั่งซ้าย ใช่อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอวางกล้องอีกสักรอบหนึ่งโอเค เรามาดูว่ามันจะอยู่ประมาณไหน อันนี้หูยึด2ตัวไปแล้วนะหูยึด2ตัว ใช่อันนี้มันอยู่แบบนี้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นหน้าชิ้นออกมามันจะเป็นชิ้นออกมาแบบนี้ แต่คือชิ้นที่ผมจับอยู่คือมันใช้ไม่ได้แล้วนะชิ้นที่ผมจับอยู่มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะมัน หักทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับถ้ามันหักแค่ อยู่ชิ้นเดียวอ่ะมันหักตัวเดียวมันยังพอแบบติดกาวคืนใช้ได้นะ แต่เราจะไม่เสี่ยงกับกาวนะครับผมเพราะว่าแฟริงมันรถมัน200บวกอยู่แล้วนะครับผมมันขับ200บวกอยู่แล้วนะมัน คือกาวมันไม่ทนทานไม่คุณดูอันนี้สติ๊กเกอร์โอชิต้องสั่งใหม่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันเรามาดูอีกข้างหนึ่งครับขอที่น็อตเก็บไว้ก่อน โอเคน็อตอีกอันหนึ่งใช่ไหมก็อีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ ฝั่งนี้กิ๊บล็อกไม่แตกนะฝั่งนี้กิ๊บล็อกไม่แตกแต่ ในตัวที่แตกคือหูยึดนะครับหูยึดแต่ข้างมันแตกหูยึดข้างล่างคนดู มันแตกหูยึดข้างล่างแต่ชิ้นนี้มันยังใช้ได้อยู่ชิ้นนี้มันใช้ได้อยู่แต่ไม่เสี่ยงกับการที่ผมบอกว่ามันเป็นกาวนะมัน คือมันไม่เหมือนแบบว่ากับหูยึดเดิมครับคนดูมันเป็นกาวนะ มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันไม่สามารถที่จะใช้ได้นะก็เลยต้องแบบต้องสั่งใหม่ครับซ้ายขวาชิ้นนี้ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาก็เกือบ 2,000 เหมือนกันแต่ชิ้นนี้คือมันแตกไว้แต่ว่าผมจะเอากระดาษทรายขูดข้างล่างตรงนี้มันไม่สวยเห็นไหมมันไม่สวยนะครับตรงนี้ก็แตกน่าจะชัดน่าจะเห็นชัดแล้วเพราะว่ามันตะกี้ผมถ่ายย้อนแสงอันนี้ดูนี้อ่ะดูนี้เห็นไหมมันแตกนะฮะ มันแตกไปเลยนะครับผม ก็ชิ้นนี้ก็น่าจะยังใช้อยู่ชิ้นนี้น่าจะยังใช้อยู่ ไม่น่าจะหรอกใช้เลยแหละชิ้นนี้แล้วก็กระดิ่งซ้ายขวานะน่าจะแปลงหูยึดเอานะครับ แปลงหูยึดก็ไม่ได้หนักอาการหนักสาหัสขนาดนั้นนะครับผมมันแปลงง่ายครับ ทำเองด้วยนะครับผมไม่ต้องจ้างช่างนะทำเองแบบเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ทำเองนักเลงพอดีเลยผมอยากเปลี่ยนบางโคนพอดีเลยเห็นไหมมันพอยางรอบนั้นยางแตกครับ ยางแตกลวดยางมันฟาด ไม่สวยเลย กะจะเปลี่ยนพร้อมบางโคนหลังเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะครับผมก็ รถก็เป็นประมาณนี้ครับกล้องหน้าสวยกว่าเนอะ รถก็อยู่ประมาณนี้เลยไฟหน้าก็เข้าที่เข้าทางละ ไฟดิ่งบนก็เข้าที่เข้าทางละนะครับก็เสียงเครื่องเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันว่ามันจะดังเพราะหรือเปล่าเดี๋ยวกลับไปดูกล้องกัน โอเคเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องปกติดีนะครับผมก็ เพิ่มเติมคือสตาร์ทบ่อยไม่ได้ครับเดี๋ยว หม้อน้ำเสียนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ น้ำในหม้อน้ำหม้อน้ำคือโล่งเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็โอเคครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำรถและทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเป็นกำลังใจให้เต้า650ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะทำแบบ ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับก็ ไว้ติดตามชมกันหน่อยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะบ๊ายบายไปละครับ